กราบไหว้ขอพร ท้าวจตุโลกบาล เทวดาผู้ดูแลทิศทั้งสี่ ณ วัดหลวงพ่อสดธรรมกายาราม ท้าวเวสสุวรรณ ผู้ปกครองทางทิศเหนือ เจ้าแห่งยักษ์และอสูร ผู้ปกป้องและคุ้มครองความมั่งคั่ง ท้าววิรุฬหก ผู้ปกครองทางทิศใต้ ปกครองกุมภัณฑ์ มีหน้าที่ดูแลความสงบสุข ท้าววิรูปักษ์ ผู้ปกครองทิศตะวันตก เป็นใหญ่ในหมู่พญานาค ท้าวทัตตรส ผู้ปกครองทิศตะวันออก ปกครองคนธรรพ์ ดูแลความเป็นธรรมและศีลธรรม ขอเรียนเชิญ กราบสักการะขอพร ท้าวจตุโลกบาล เทวดาผู้ดูแลทิศทั้งสี่ ผู้อยู่ใกล้ชิดมนุษย์ และคอยประทานพร ช่วยเหลือมนุษย์ที่หมั่นรักษาศีล ทำความดีสร้างกุศล อธิษฐาน ขอให้ท่านคุ้มครอง รอดพ้นจากอันตรายทั้งปวง ขอความเป็นสิริมงคล อำนาจบารมี โภคทรัพย์ เสริมความร่ำรวย รวมถึงมงคลทั้งปวง กราบสักการะขอพรได้ ณ วัดหลวงพ่อสดธรรมกายาราม อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี ได้ทุกวัน ขอกราบอนุโมทนาบุญมาณโอกาสนี้